สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ เอาบรรยากาศนะคะของ FC ลุงพลมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกวันหนึ่งนะคะ แต่มื้อนี้จะขอเว้าภาษาลาวในเด้อจ้าพอดีไปพ้อคนทางบันดุงคือกันนะจ้าเพิ่นเอาปลาร้ามาฝากลุงพลว่าซั่นจ้าเพิ่นเอาปลาร้านะเจ้าของปลาร้ามาเองเลยค่ะปลาร้าของแม่คำนางอาจารย์อยู่ตลาดบันดุงอาจารย์เพิ่นเฮ็ดปลาร้าขายนะจ๊ะปลาร้าต้มสุกปลาร้าใส่ตำส้มก็เลยเฮ็ดคลิปวิดีโอนี้ให้พี่ๆน้องๆนะฝากพี่ๆน้องๆไทยบันดุงได้เบิ่งนะจ๊ะ เจ้าของปลาร้าเพิ่นมาเองเลยจ้ะเดี๋ยว แฟนคลับลุงพลมาจากทั่วสารทิศเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไทยบันดุงกะมานะจ๊ะ เพื่อมาให้กำลังใจลุงพลจ้ะพี่น้องจ้าอยู่ไกลปานใดกะมาเนาะจ้ะเนาะ
สั่งได้เด้อค่ะเด้
ขวดเท่าไหร่
อ
ค่ะ
20อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขวดละ 20ก็ถือเถอะ
ถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็อีกราคาหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้แม่ฝากไทยเลยเนาะแม่ฝากไทยเนี่ย
ถือกว่านี้บ่
เจ้าของคนเอามาซอย
ให้แม่ฝากไทยเนาะ
บริจาคในการตำส้มตำด้วย
ค่ะ
นะครับเพิ่นเอามาฝากเนาะ
นะคะ
แม่คำนางค่ะ
แม่คำนางเนาะ
แม่คำนาง
ฝากลุงพลฝากป้าลอง
แม่คำนา
ค่ะจ้า
บอกคนละลังเนาะ
จ้าฝากหมดเลยค่ะทั้งลุงพลค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ฝากขายเนาะเอามา
ไม่ฝากขายค่ะให้
อันนี้เอามาให้เนาะ
เป็นของฝาก
มา
ให้
ให้มาชิม
เอามาตำก็ได้
ครับ
ยายตำชิมเลยทำขายเลย
ตำให้ FC กินเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอ๋อเพิ่นมาแต่ครับแต่อุดรแต่บ้านดุง
จำลอง
จากบ้านดุงค่ะ
โอ้น่ารักขนาดครับนี่เลยครับเจ้าของเพิ่น
จากบ้านดุงคำชะโนด
ยังสาวๆอยู่เลย
ค่ะขอบคุณให้ขาย
อ๋อ
หลายๆเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้อครับเด้
ขายปลาร้า
อ
ได้หลายเด้อ
เอามาถ่ายไปนี่นะแม่ค่ะมา
แม่นไปครับเพิ่นอยากถ่ายรูปครับ
เดินนำเรื่อยๆน้ำกัน
เด้อครับมาจากบ้านดุงนะครับอุดรนะครับ เจ้าของปลาร้านะครับ เพิ่นมาถ่ายรูปนะครับเบิ่งบรรยากาศเพิ่น
ถ่าย
นะครับ
มายายเกียมากนะคะ
เด้อนะครับ
น้ำปลาร้า
ค่อยมาตำแล้วเขาชื่อเจ้าในนั้นเนี่ยเขาโทรไปสั่งเนาะ
จ้า
เดี๋ยวนะคะสักครู่ขอภาพนิ่งหน่อย หนึ่งสอง ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับถ้าใครอยากเป็นตัวแทนเนาะ
อยากเป็นตัวแทนน้ำปลาร้าแม่คำนางค่ะ
อยู่บ้านดุงเนาะ
อยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
อันนี้ถ้าราคาโดยที่ไม่เป็นตัวส่งเท่าไหร่นะครับไม่เป็นตัวแทน ปกติ
ปกติขวดละ20 บาทค่ะ
ถ้าส่งก็ยังไม่บอกราคาเนาะก็ติดต่อ
ยังไม่ ต้องคุยกันส่วนตัวค่ะ
คุยได้ทางไหนครับ
แต่ทางหมายเลขโทรศัพท์
ตามนี้เนาะให้โทรติดต่อได้เลยอ๋อโอเคครับ
คุณน้อยคุณโดดค่ะ